รีวิว ยู ไอ ใหม่นะครับ Layout ตัวนี้จะปรับได้สามแบบนะครับ อันนี้คือแบบที่หนึ่งนะครับ กดให้ดูนะครับ นะครับ อันนี้คือแบบที่สองครับ นะครับ อันนี้คือแบบที่สามครับ นะครับ อันนี้ผมจะเล่นแบบที่สองให้ดูนะครับ นะครับ ตรงนี้จะเปลี่ยนเป็น Split Screen ได้นะครับ จะเปลี่ยนได้ทั้งหมดสี่อันเลยนะครับ สำหรับใครที่ชอบแบ่งสองหน้าจอนะครับ ตรงนี้ก็เปลี่ยนได้ครับ อันนี้ผมเปลี่ยนเป็น Spotify นะครับ เวลาเข้าแอปตรงนี้ก็จะเป็น Spotify นะครับ ตรงนี้ผมเซตแอปอย่างเช่น YouTube Premium กับ Google Map นะครับ อันนี้เอา Netflix Netflix อยู่ในอันนี้ Google Map เอาอะไรดี กับ Google Map ส่วนมากจะแบ่งแอปอื่นคู่กับ Google Map นะครับ เราจะไม่แบ่งแอปที่มีเสียงพร้อมกันสองแอปนะครับ เพราะว่าเสียงมันจะตีกันนะครับ YouTube Google Map นะครับ Netflix Google Map นะครับ แบ่งไว้มากนะครับ หนังนะครับ ปิดเสียงอยู่เหรอโทษครับ นะครับ นะครับทำ shortcut split screen ได้นะครับ อันนี้นะครับ YouTube Google Map อ่านะครับ แบ่งสองจอจาก floating ball ได้นะครับ ผมจะแบ่งอันนี้ YouTube นะครับ YouTube ผม layout จะเป็นแบบนี้นะครับสี่แถวละสามอันแบบนี้ไม่ใช่เปิดมาแล้วจอใหญ่ๆจอเดียวนะครับ มันจะใช้งานยากครับ นะครับนี่ครับ แล้วก็ ผมจะแบ่งกับ Google Map ให้ดูนะครับ Google Map ไปรออยู่ด้านนี้นะอันหนึ่งครับ สมมติว่าแบ่ง YouTube เราแตะตรงนี้ทีหนึ่ง จะเป็น YouTube กับ Google Map นะครับ เคลียร์แอปกดตรงนี้ครับปัดขึ้นนะครับ ล้างทั้งหมดนะครับ ตรงนี้จะเป็น Recently App นะครับ ถ้าเกิดว่าสมมติผมเข้า Play Store ปุ๊บ นะครับ ผมกดออกปุ๊บ ตรงนี้ก็จะเป็น Play Store ครับ มันจะดันจากด้านซ้ายไปด้านขวานะครับ สมมุติว่าผมเข้า Map มันก็จะดันไปตรงนี้ก็จะเป็น Google Map ครับ มันจะดันจากด้านซ้ายไปด้านขวา ตรงนี้ add favorite bar ได้ครับ ชอบใช้งานไหนแอปไหนบ่อย กดใส่ใน favorite bar ได้ครับ นะครับ ครับ ตรงนี้ถ้าไม่ชอบไม่อยากแบ่งแอปเยอะเราก็แตะเปลี่ยนเป็นแอปอื่นได้ อย่างเช่น อะไรดี TikTok Netflix อะ ประมาณนี้ครับ นะครับ ตรงนี้กรุ๊ปแอปเป็นโฟลเดอร์ได้นะครับ จะใส่ยานใส่ไหมครับ เคยเจอบั๊กในเวลากรุ๊ปเป็นโฟลเดอร์หกอันครับ มันจะ แบ่งสองหน้าจอแต่ว่าตอนนี้หายแล้วครับ แก้ไขแล้วนี่นะ ตัวนี้ก็เป็นพวก Wi-Fi SIM card Bluetooth อะไรเงี้ยครับ Setting อะไรเงี้ย ตัวนี้เปลี่ยน Wallpaper ได้นะครับ ผมเลือกอันนี้นะครับ กด นะครับ Wallpaper จะเป็นตัวนี้ นะครับ ตรงนี้มีหน้าอุณหภูมิ ซี พี ยู อะไรอย่างนี้อยู่นะครับ แรมเริ่ม จี พี เอส ROM นะครับ ประมาณนี้นะครับ